ส่งกำลังใจให้กับทุกคนขอบคุณน้องแอมด้วยสำหรับเจ้าภาพ วันนี้เราเอารองเท้าและผ้าห่มมามอบให้ ได้แล้ว รองเท้าไงมันมีมาแค่นี้ อนุโมทนากับเจ้าภาพด้วยที่ให้ผ้าห่มกับรองเท้า
แต่ได้ย่างกาย
เอาได้หรือยังเอาโอ้อันนี้มีลูกกี่คนนี่ทำไมไปเยอะจังนี่ กี่คน เอาไปสี่อันนี้สี่เป็นแปด เอาเดี๋ยวเมื่อกี้รอบเมื่อกี้
ใจ เพ่พัง
เอาไปสี่แล้ว
ใส่หมอนใจ
ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต่งอายขอแนมแน่จากว่าซอยชุบใจที่เพพัง
ค่ะท่านใดไม่ได้รองเท้า มารับรองเท้าเลยค่ะวิ่งมาเอารองเท้าให้ลูกก่อน
ไปเคียงกาย เจ้าบ่มีภัย ได้นางมาเคียงข้าง ขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ ให้เจ้าแลแน่เด้อครับ
เอาหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะเหลือผืนหนึ่งหมดแล้วค่ะ เอาละค่ะ ใช่แม่เท่าได้แล้ว ได้แล้วค่ะ รองเท้ามาเร็ว รองเท้า น่ารัก ขายดีมากวันนี้หมด ตามสบายลูกตามสบาย มาใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาอาทิตย์นู้นเดี๋ยวค่อยมาค่ะมาแจกขนมเด็ก
อยู่ที่ไหนมาคะ
ๆอยู่จุนเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่จูน
อยู่ที่ประตูธรรมอะค่ะ ปกติถ่ายวิดีโอทางนี้นะลูกปกติจะขึ้นมาแจกของเด็กๆนี่อยู่แล้ว
อ๋อ สงสัยไม่เคยมาเจอก็เลย
เด็กๆจะเดี๋ยวนี้จะมาบ่อยค่ะค่ะแล้วพอดีวันนี้ได้ผ้าห่มมาก็เลยรีบขึ้นมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสอนนักเรียนหลายวันไม่ได้ออกมา ค่ะค่ะขนมเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอามานะคะลูกนะเดี๋ยวจะมาแล้วมาตรงนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แกจ๋าผมว่าหนูไว้อะ
เปลี่ยนคนก็จะเปลี่ยนคน แน่เรา เปลี่ยนคน แม่เอ้ย เอาอย่างนี้ไปได้เปลี่ยนนะ เอาอย่างนี้ไป อ้าว เอาลูกเอาคนเล็ก
ว่าจริงผ้าห่มเหรอ
ได้ยังคะได้แล้ว
แต่ได้ยาง
สวยมากเลยขอบคุณค่ะ
อยากสิจับตาจ้อง อยาก ที่ เจ้าแก่ ไปลา ใจเพ่
มาเลยมาเลยรองเท้าฟรีรองเท้าฟรีค่ะ รองเท้าเด็กฟรีค่ะ ผ้าห่ม เอาละค่ะนี่เลยอย่างนี้ละค่ะ คนละหนึ่งค่ะมันรักคนละเกิน เนาะ ถ้าใดมีลูกมีหลานมาเอาเกินเด้อ ก็หลานเยอะมาก คนใดยังไม่ได้รองเท้าได้รองเท้ายังคะ พี่มีลูกไหม มีลูกไหมคะไม่มีเหรอ เอาผ้าห่มเอาผ้าห่ม มาค่ะ คืนนี้หนาว
จ้องนี่จ้อง
มาเลยมาเลย คนไหนไม่ได้รองเท้ามาเอารองเท้าค่ะ
ได้รองเท้าแล้ว
อ่ะ คืนนี้มันจะหนาว ดังนั้นผ้าห่มจะสำคัญมากค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ท่านใดไม่ได้รองเท้ามาเอารองเท้าเลยค่ะ รองเท้าทางนี้นะคะ
จับเลยนะจอยนะ
เลือกเลยเลือกเลย หมดแล้วค่ะมีเท่านี้ มีลูกไหมคะ อ๋อ
แกไม่เป็นไรนะแม่
ได้
ผมไม่หัวมอง